ใช่ไหมมันจะเน่าแล้วพี่ต้องตัดขา
บ้าอะไรสาระ
ของเราก็เปลี่ยนบล็อกมาสามสามสาม ในสี่วันเปลี่ยนมาสามครั้งละ
หนูไม่ได้เปลี่ยนหนูเพิ่งหนูเพิ่งมาหนูเพิ่งมาตัดสรู้วัน
โอ้ วันนี้เลิกไปกี่ทีพี่ต้น
อืมของพี่หนึ่งจะเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะ
ไม่เอาแต่รอบแรกเลย ไม่รู้อะเกินสี่อะ
เกินสิบอะ
เปลี่ยนแล้วมันดีกว่าเดิมไหม
ไม่ถึงสิบบ้าเวอร์
ถึงเมื่อกี้ถึง
เอ้ยของฉันสี่ครั้งสี่บล็อกผู้ผิดสี่บล็อกละ
อ๋อเออเมื่อกี้ถึง
ของฉันบล็อกแรกฉันเพิ่งมาได้วันนี้
สี่ blocking งงมาก
เกินไปเกินสิบแล้วของฉันอะ
ถ้าอันสุดท้ายดีแล้วอะดีสุด
ของแกมากกว่าหนึ่งแกบอกไปรอบหนึ่งเมื่อวาน
เรามาเดากัน week หน้า week มันแม่ไม่น่ามีแบบเต้นเต้นอะไรเนาะก็วันแม่
มีต้องเต้นกับแม่พี่อาจจะได้เต้นแบบแท็บกับแม่อะไรเงี้ย
พี่พอกพอกเฟส
ฉัน on the floor กับแม่อย่างเงี้ย
เออ
ไม่ไหวนะ แม่ฉันร้องแต่จงรัก
James ถ้าสมมุติว่าเพลงมันแม่จะร้องเพลงให้แม่ร้องเพลงอะไร
อืม
ไม่ได้
คิดมังไงชิมังอะไรเงี้ย
หมีภูไง
ไม่ได้
เพลงอะไรร้องเพลงหนู
หมีภูมีเพลงอะไรบ้างอ่ะ
รู้จัก
เจมอยากร้องเพลงอะไรกับแม่อะ
อืม
อยากร้องเพลงอะไรกับแม่
ของคนที่รักกัน
อืม
จริงๆอันนี้จริงๆอ่ะ
อยากร้องเพลงรักอ่ะพี่ปูอ่ะ
พี่ร้องไม่ได้หรอกเป็นผู้หญิงเขาไม่ให้พี่ร้องหรอก
เพลงรัก
ไม่เห็นเกี่ยวเลยโวยเวยยังได้ร้องเพลงพี่ออฟเลย
ก็ต้องมีคำว่ารักอะนะ
แต่ผู้ชายพี่เคยเห็นผู้ชายร้องเพลงผู้หญิงยัง
โอ้ยเยอะแยะ
โอ้ย
อยากเสียงดัง
มันไม่เกี่ยวเว้ยความหมายมันเหมือนเดิม ความหมายมันไม่ได้แบบ
รักกันมากปะ
มัน มันกลางๆอ่ะความหมายมันใครร้องก็ได้
ฮะ รักกันมากปะ
เออรักกันมากปะ
ความหมายมันกลางๆ ทำไมอ่ะอิจฉาเด
อย่าปะ
ฮะ
อย่าปะ
พี่จอนมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวเขาอยาก รอก่อน
ได้สาระอยู่แล้วใช่ไหม
เฮ้ยคิดถึงบออ่ะ
เจ็บปวด
ฮะ
คิดถึงบอ
เบนซ์น่ะเหรอ
พี่เบนก็คิดถึงนะพี่เบนสวัสดี
แก แกจำ
พี่เบนไหนพี่เบน
พี่เบนช่วยไปโกนหนวดด้วยอีกเบนหนึ่งอีกเบนหนึ่ง
ทำไม
เบนออดิชั่น
พี่ พี่เบนเขาไว้
เบนนั้นน่ะเหรอเอาเบนนั้นพี่ไม่ได้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเขาคิดถึงพี่เองอ่ะ
เขาไว้หนวดอ่ะมันก็ดีแล้วพี่ปล่อยเขาไปเถอะ
โอ้ยพี่พี่ทำไมพี่เบนทำกับหลินอย่างนี้อ่ะพี่เบนทำมันไม่รู้จักหลินไปแล้วเหรอ
ไปบอกให้เขาโกนหนวดได้ยังไงพี่
หลินเสียใจมากพี่
บ้านแกสวยขึ้นไงเขาจำไม่ได้
หนวดน่ะเป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะพี่รู้หรือ
จริงอ่ะ
ร้องเพลงจีนกันเดี๋ยวเอาเก้าอี้ออกให้ ขอฉี่สองนาทีเดี๋ยวมา ห้ามใครขโมยน้ำฉันเลย
สเตย์แรปมากปะ
สเตย์คืออะไรหรอ
สเตย์ก็คืออยู่ไง
อยู่อยู่
เธอจะลืมคำพูดของเธอหรือเปล่า
แมว
ที่บอกว่ารักฉัน เธอจะลืมมันไหมเมื่อเราต้องห่างไกลแสนไกล เธอจะลืมไหม
ทำไมคนเป็นน้อยๆอ่ะ
เธอจะลืมไหม สำหรับฉันไม่เคยลืม
เหลือแค่นี้แหละน้อยมาก
ไม่มีวันที่ฉันจะเป็นอื่นไป
จะลืมกัน
จะเหมือนกันไหม
<coughs> เด็กอีกแล้วโอ๊ย
พี่บางทีอะตอนนั้นอะตอนที่โปรเจกต์งอมาลิ้นเป็นรอยนี้เลยนะ
ปล่อยเงาเก่าจุดพลัง
พี่ก็หัวนูนนั้นเนี่ย
โน
ให้ฉันมีแรงก้าว
จะไม่ทำผมเปิดหน้าผากแล้วนิด
พี่ผมมีจะโชว์พี่
เฮ้ยหน้าผากสวยนะ
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่
แต่ต้องนูนูนูกว่านี้
คว้า เย่
หน้าผาก
ไป
พี่ว่าหน้าผากสวยหนูว่าไม่สวยดูดิ
ดูดูดู ยาวไกล อิจฉาละเซ่อิจฉาละเซ่
ยังคงเดินไป
อิจฉาละเซ่
จะไม่มีวันไหน
อะไรได้เปล่า
อิจฉาละเซ่
ที่หันหลังกลับ
ดูดู เล็บขึ้นแล้ว ไม่กัดแล้ว
ทำไมตอนแรกแกเลยไม่ขึ้นเหรออ๋อสองคนเขาตัดยังไง
เป็นนิ้วไง
ตัดเล็บ
เฮ้ย
ฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอย บอกกับใจ
สักวัน ต้องเป็นวันของฉัน
แค่มีแฟนจะเชียร์ แค่มีแฟนจะเชียร์
อย่าทำหน้า
แค่มีแฟนจะเชียร์
หัวนิ่ม เอาหัววุ้นชนกัน
แฟนจะเชียร์
พี่เหลียนก็ผิวเนียนนะ
ทำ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  ทำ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 
บนทางเดินของความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจะพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันฝัน ฝันฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ฝันฝัน ฝัน ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ฉันฉันฉันมั่นใจกับทาง ที่เลือกเดิน ฝันนั้นไกลแค่ไหนก็ไขว่คว้า ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวัน จะเป็นอย่างฝันใฝ่ เฮ้ย ทำไมเป็นโล่งๆอ่ะตรงนี้เป็นโล่งๆ
ตั้งคันจ้า
ทุกคนประจำที่ค่ะ
ทุกคนค่ะ
ฉันมั่นใจ
Please แก between track and
เป็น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  ฉันมั่นใจกับเธอ
How did you know? How did you know you love her?
อ๋อเออเออเออ
How did you know?
ไอเรื่องนั้นนะ
เออ
เรื่อง
เนี่ยนะ
ก็ออกมาจากท่อ
เออ
สนุกนะ
บ้า
เออชอบชอบ ดีเซลอะนะไม่ใช่ดีเซล
ดีเดี
ดีเซลดีเซล
แค่เพียงเสี้ยวตา
แล้วก็มี
นางเห็นร้องเพลงเพอมากอะ
ของเธอ
ใช่เขาเสียงเขาจริงๆว่ะเสียงเขาจริงๆใช่ป่ะ
เจ้าชายอย่างฮา เขาจริงๆเจ้าชายอะฮามากเลยอะ ที่ตามมาทีหลังอะ
เฮีย
พี่เจ้าชายอะ
แกนู่ร้องเหนื่อยมากเลยเมื่อกี้
เออเธอดูรู้ว่าแกเหนื่อย ไหวไหม ไม่ไหว
มันก็เหนื่อยมากพี่มันเป็นอย่างงี้มันมันเหนื่อยแล้วยิ่งเวทีจริงนะโคตรเหนื่อยอ่ะ
เรามาเดี๋ยวไปสารให้
ไปดูดิ
กูว่าแกตกเอาเถอะอุ้ยอึดอัดเหรอ
ตอนเอวโยกมันจะตายอ่ะ
ไม่ฉันไม่ท้อง
ทำไมต้นไม่กินยาแก้อักเสบอ่ะ
ส่งใจเรียกร้องให้ฟ้องถึงความ
กินปะ
ฮะ
ใน
กินปะ
กินทำไมอ่ะ
ฉันดูผอมลงปะ
ผมเพิ่งกลับมาฟัง
ไม่ใช่ขนม
คอแดง
ตอนแรกผมเพิ่งกลับมาฟังเพลงนี้ใช่ไหมพี่แล้วผมก็บอกการว่าเออเคยฟังเพลงนี้มา
แต่นี่เราไม่ดูแบบกูไม่ฟินอ่ะ
แนวแนวเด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 แนวแนวแนว
พอนี่ก็อ๋อฟังจนเบื่อ
เราเอวหนาแล้วพี่เนาะ
แนว
จะฟ้องผู้แน่
อย่าใช้คำว่าเราเลยแพรวา
แต่น้องกันเขาเลิศนะเต้นเต้น
จริงเหรอ อุ้ยจะอ้วกอ่ะ แล้วเพิ่งเปลี่ยนคีย์ด้วยให้มันสูงขึ้นตอนอันแรกก็จะตายแล้ว
I see you turn around time with
จะได้เลยเจอน้องกันครั้งแรกพี่เรียกว่าชริส
ลิ้น โทรศัพท์ลิ้นอยู่ไหน
น้องชริส
เอาใหม่
พี่เรียกกูทำไมนะ
อยู่ไหน
ฉันจะซ้อมจนกว่ามันจะหายเหนื่อย
ฮะ เขาเหมือนชริสมากแกใส่หมวกแล้วแบบ
ที่หลอกลวง ครั้งนี้ไม่ยอมเป็นเหยื่อไม่อยากเสียใจอีกเลย รักนี้ของเธอก็เลยยังหวั่นใจ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย รักแท้รักจริงแค่เพียงลมปากดูมันเลื่อนลอย มีคำเป็นร้อยก็ยังไม่อยากฟัง รักนั้นเชื่อกันลำบาก ไม่อยากเสียใจอีกครั้ง ครั้งนี้ต้องดูที่ใจเธออย่างเดียว เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ พอหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอจะดูหน่อย คราวนั้นมันเจอจนจดจำ รอยช้ำมันเตือนให้ระวัง ความหลังมันยังเป็นบทเรียน ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อดีไหม ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอ เขาบอก
ฉันต้องทำ ทำอะไรสักอย่างแล้ว
จะหลอกลวง ครั้งนี้ไม่ยอมเป็นเหยื่อไม่อยากเชื่อใครอีกเลย รักนี้ต้องอะไรวะ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย เหนื่อยมาก รักแท้รักจริงแค่เพียงลมปากดูมันเลื่อนลอย มีคำเป็นร้อยก็ยังไม่อยากฟัง What? รักนั้นเชื่อกันลำบาก ไม่อยากเสียใจครั้ง ครั้งนี้ต้องดูที่ใจเธออย่างเดียว ควักหัวใจออกมา
อ๋อ
โอเค
อะไร
เหนื่อย
เสื้อที่ผมใส่ไปดิฉันเป็นสายเป็นกบไป
ฉันก็ยังไม่เป๊ะท่าเท่าไหร่เลยอะ
อืมเหมือนกัน
ยังเต้นไม่ล็อกเลยต้องโดนคุณนิวอัดแน่
ใจเย็น
ฉันไม่มีเวลาซ้อมเลยอะฉันซ้อมแต่เพลงคู่